สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการอัปเดต NBA นะครับไม่ได้เจอหน้ากันนานเลยนะฮะตอนนี้ผมก็ไปซื้อกล้องมาแล้วนะรู้สึกว่าปากผมจะออกชมพูเกินไปหรือเปล่าไม่รู้กล้องยี่ห้อนี้มันปรับให้นะปากผมไม่ได้ดูสุขภาพดีขนาดนั้นนะครับอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่จะบอกท่านผู้ชมนะครับที่คลิปผมมาช้าเนี่ยเพราะว่าตอนนี้ครับผมได้ตัดต่อมาใหม่ครับแล้วก็ชื่อว่าน้องเจมส์ครับหน้าไม่ยอมหันมาเพราะว่าตัวเขานั้นมีความผิดครับเนื่องจากตัดต่อคลิปมาแล้ว3วันครับแต่ว่าได้อยู่ประมาณกี่นาที3นาทีก็เลยยังไม่รู้ว่าจะยังไงแต่ว่าเป็นเด็กฝึกงานอยู่เชื่อว่าในอนาคตน่าจะพัฒนาฝีมือดีขึ้นนะครับเพราะว่ามีความขยันอยู่พอสมควรเอางี้ให้เปรียบเทียบเหมือนกับรัสเซลเวสต์บรูกแล้วกันครับตอนนี้ฟอร์มอาจจะยังไม่ดีแต่ว่าขยันอยู่น่าจะดีขึ้นในอนาคตนะพูดถึงตัวรัสเซลเวสต์บรูกนะครับในตอนนี้ก็มีข่าวนะครับอย่างทางด้านของสตีเฟนเอสมิธนะครับนักข่าวนะครับของ ESPN ที่ค่อนข้างดังนะหลายคนน่าจะรู้จักแล้วได้ออกมาพูดไกลๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยรัสเซลเวสต์บรูกอยากจะขอออกจากทีม LA Lakers ครับตรงนี้เนี่ยมันก็เลยสร้างเสียงฮือฮาพอสมควรครับว่าเอ้ยจริงหรือเปล่าวะเพราะว่าก่อนหน้านี้ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงเนี่ยมันมีข่าวมาครับว่ารัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยน่าจะอยู่กับเลเกอร์อีกยาวเลยครับเพราะว่าพี่แกเนี่ยเพิ่งจะไปซื้อบ้านแล้วบ้านที่เพิ่งซื้อเนี่ยก็อยู่ตรงข้ามกับบ้านของเลบรอนเจมส์เลยเขาก็เลยแบบว่าเอ้าถ้าเพิ่งจะซื้อบ้านแบบนี้เนี่ยจะมาขอออกได้ยังไงเพราะว่าไม่ได้ซื้อกันถูกๆนะครับจากรายงานนะครับบอกว่าตัวรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยซื้อบ้านมาจำนวน34ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งมากกว่าราคาตลาดที่ควรจะเป็นอยู่ถึงประมาณ14ล้านดอลลาร์เลยทีเดียวอ๋อพูดผิดโทษทีรัสเซลเวสต์บรูกซื้อมา37ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับอย่างไรก็แล้วแต่ครับทุกผู้ชมครับไม่ว่าจะเป็น34หรือ37เนี่ยมันก็เป็นการบอกเราแล้วนะครับว่าตัวรัสเซลเวสต์บรูกเนี่ยน่าจะอยู่กับทีมเลเกอร์อีกนานเลยไม่อย่างนั้นไม่ตัดสินใจซื้อหรอกเขาบอกว่าการที่ย้ายบ้านมาอยู่ใกล้เลบรอนแบบนี้นั่นหมายความว่าตัวเลบรอนเองอาจจะกำลังพยายามที่จะปรับจูนแล้วก็เขาเรียกใช้คำว่า film session ก็คือเหมือนจะมาดูเทปย้อนหลังร่วมกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมมึงถึงยิงไม่ลงเฮ้ยไม่แน่นะเว้ยบางที 4-5 ทุ่มเลบรอนอาจจะส่งข้อความไปหาเวสต์บรูกว่าเวสต์บรูกวันนี้มาห้องเราป่ะมี Netflix ด้วยนะแล้วเวสต์บรูกก็ตอบกลับไปว่าแล้วห้องเธอมีแมวป่ะพอดีเราอยากเล่นแมวกูไม่มีแมวหรอก อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเรื่องของรัสเซลเวสต์บรูกตอนนี้ทางเลเกอร์ก็บอกว่ายังไม่ตัดสินใจณตอนนี้นะครับว่ากันว่าจะตัดสินใจอีกทีนึงคือช่วงหลัง Thanksgiving ก็คือวันขอบคุณพระเจ้าหลังจากประมาณวันที่ 25-26 ธันวาคมก็ต้องรอดูตอนนั้นต่อไปแล้วตอนนี้ก็ได้แต่หวังแหละครับว่าทีมเลเกอร์เนี่ยน่าจะชูตได้ดียิ่งขึ้นนะครับสำหรับเรื่องของทีมเลเกอร์เนี่ยผมขอพูดเท่านี้ก็แล้วกันนะครับเพราะพูดไปนี่ก็ปวดใจเหมือนหนุ่มกรรชัยมาแทรกคำถามให้มันโดนแทงใจดำเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาพูดถึงทีมซานโตโนสเปอร์กันหน่อยดีกว่านะครับที่ในตอนนี้เนี่ยต้องเรียกว่าฟอร์มร้อนแรงกว่าที่หลายคนคาดไว้ให้ผมเปรียบเทียบเลยก็เหมือนมดอะครับท่านผู้ชมครับดูภายนอกไกลๆเนี่ยเอ้ยนี่ว่าจะไม่มีอะไรพอซูมหน้าเข้าไปเฮียแม่งโหดด้วยวะหน้าโหดไม่พอแถมแม่งชอบขึ้นเตียงมากัดผ้าห่มกูด้วยตัวทีมเนี่ยสามารถเปิดตัวได้ดีครับใน4เกมแรกพวกเขาชนะไป3แล้วก็แพ้เพียงแค่1ซึ่ง1ทีมที่ชนะล่าสุดเลยก็คือมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟครับที่พวกมีทั้งแอนโทนีเอ็ดเวิร์ดแล้วก็มีรูดี้โกแบร์แล้วก็มีคาร์ลที่ทาวที่ว่ากันว่าปีที่นี่มาแน่เอาอีกแล้วมาแน่กูเห็นหลายทีมแล้วปีนี้มาแน่เหงาหมดซิกเซอร์บรุกลินเนตเลเกอร์นับไหมวะอ่ะกลับมาที่สเปอร์กันต่อนะครับ4เกมแรกเนี่ยเปิดตัวได้ดีถึงแม้ว่าในเกมล่าสุดที่เจอกับทิมเบอร์วูฟจะแพ้ไปนะครับแต่ก็ถือว่าเปิดตัวได้ดีเกินคาดอย่างที่บอกไปซึ่งตรงนี้นะครับทางด้านของโค้ชป๊อปนะครับได้ออกมาบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ย เขารู้สึกเซอร์ไพรส์เหมือนกันแล้วก็รู้สึก enjoy มากเด็กทุกคนในทีมณตอนนี้เนี่ยขยันเล่น คือพวกเขามีความ humble ก็คือถ่อมตัวรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นทีมน้องใหม่ แต่ในขณะเดียวกันเด็กๆทุกคนเนี่ยก็มีความมั่นใจด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยเป็นไปได้ด้วยดีครับ เพราะมันเหมือนกับว่าแผนการเล่นระบบการเล่นของโค้ชป๊อปอ่ะมันดีอยู่แล้ว เหลือแค่ต้องการร่างกายที่ฟิตๆดีๆของเด็กๆอ่ะมารวมก็คือเอาสมองของโค้ชป๊อปมาบวกกับร่างกายที่ฟิตๆของเด็ก มันก็เลยไปได้ด้วยดี และที่สำคัญคือทุกคน play hard ครับทุกคนตั้งใจมาก ไม่มีใครคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นซูเปอร์สตาร์หรือว่าอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีคือไม่ใช่ว่าตัวเองคิดหรอกคือมันไม่มีเลยตอนนี้สเปอร์ไม่มีตัวเด่นอะไรของทีมเลยนะครับมันก็เลยเป็นการเล่นในระบบได้ค่อนข้างดีทีเดียวครับซึ่งตรงนี้นะครับก็ดูเหมือนว่าทีมสเปอร์จะไม่มีการปรับเปลี่ยนอะไรเลยในปีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยข่าวที่บอกว่ารัสเซล เวสต์บรูกจะเทรดมาสเปอร์เนี่ยคงไม่มีหวังนะครับ อันนี้จากที่อ่านมานะครับ แล้วก็ mindset ในปีนี้เนี่ยจริงๆก็คือการพัฒนาทีมนะครับโค้ชป๊อปบอกว่าถึงแม้ว่าในปีนี้ต่อให้เราจะเล่นเพื่อที่จะหวังแชมป์คือไม่ได้ว่าจะตัดโอกาสตัวเองทิ้งเลยนะ หวังแชมป์เหมือนกันแต่ว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่าก็คือ ไม่คิดถึงเรื่องผลแพ้ชนะ แต่จะคิดถึงเรื่องของการพัฒนาฝีมือของเด็กๆ ในส่วนของพัฒนาส่วนบุคคล แล้วก็เรื่องของทีมไปด้วยพร้อมกันจะเน้นตรงนี้มากกว่านะครับแล้วก็บอกว่าในเกมหน้าที่จะเจอกับมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟเนี่ยอาจจะไม่ลงเล่นเลยซะด้วยซ้ำไป เพราะว่าถอนชิปมาหมดแล้ว คืออันนี้เป็นการล้อเล่นของโค้ชป๊อปนะครับเพราะว่าก่อนหน้านี้โค้ชป๊อปมาบอกว่า ถ้าสมมติว่าคุณจะลงเงินพนันเนี่ยอย่ามาลงที่สเปอร์เพราะว่าสเปอร์ปีนี้ไม่เอาอะไรเลย แต่เสือกทีมสเปอร์แม่งไปชนะมินนิโซตาทิมเบอร์วูฟกลายเป็นว่าแบบมันพลิกล็อกไงเหมือนพลิกโผโค้ชป๊อปก็เลยบอกว่าเหมือนแบบตัวเองลงเงินฝั่งทีมตัวเองแล้วก็ทำให้ทีมตัวเองชนะอะไรประมาณนี้นะครับโค้ชป๊อปเลยบอกว่าโอเคกูชนะวูฟเกมที่แล้วแล้วกูได้เงินเยอะแล้วเกมหน้ากูไม่ต้องลงเล่นก็ได้กูรวยแล้วประมาณนี้นะอันนี้คือที่โค้ชป๊อปพูดแซวๆนะครับแต่สิ่งสำคัญอีกอันนึงนะครับที่โค้ชป๊อปบอกว่าเขาชอบเด็กๆชุดนี้มากเลยรู้ไหมเพราะอะไรเพราะเขารู้สึกว่าเหมือนตัวเองได้ทำงานครับคือโค้ชป๊อปบอกว่าก่อนหน้านี้ในยุคของมานูจิโนบิลี่ทิมดันแคนแล้วก็โทนี่ปาร์เกอร์เนี่ยทุกคนเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมแล้วก็อยู่ด้วยกันมาอย่างยาวนานเพราะฉะนั้นทำให้ในช่วงประมาณ 10 ปีหลังที่คุมทีมเนี่ยทุกคนมันรู้แล้วแหละว่าถ้าอยู่ในสถานการณ์แบบนี้ควรจะทำตัวอย่างไร ควรจะแก้สถานการณ์อย่างคือทุกคนรู้แล้วว่าต้องทำอะไรเพราะฉะนั้นโค้ชป๊อปบอกว่าผมแทบไม่ต้องทำอะไรเลยครับอยู่เฉยๆแล้วก็นั่งกระดิกนิ้วดีดนิ้ว แต่พอมาในชุดนี้ครับทุกคนเป็นเด็กใหม่หมดเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เลยทำให้ตัวเขาแล้วก็ทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยได้ทำหน้าที่ของตัวเองที่ควรจะเป็นที่ควรจะต้องทำที่ต้องทำหน้าที่ในการสอนเพราะฉะนั้นเขารู้สึกว่าตอนนี้เนี่ย enjoy ในการสอนเด็กๆ มาก มันก็เลยเป็นเหมือนกับว่า refresh ตัวเองนิดหนึ่งนะครับและนี่ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งสาเหตุแหละที่ทำให้โค้ชป๊อปเนี่ยยังไม่ทำการ retire ไป แต่โค้ชป๊อปเองก็บอกเหมือนกันนะครับว่าเขาเองก็เกลียดเด็กรุ่นใหม่เหมือนกันครับไม่ใช่เพราะอะไรนะครับเพราะว่าแกบอกว่าเขาเนี่ยพาเด็กในทีมสักคนหนึ่งเนี่ยไปกินข้าวร่วมกันไปกินด้วยกันเฉยๆเลยแล้วคราวนี้เขาสั่งไวน์มา แล้วทีนี้ไอเด็กในทีมคนนั้นเนี่ยมันก็ยังจะสั่งไวน์มาด้วยโค้ชป๊อปก็เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนมึงอายุถึงหรือยังเนี่ยพ่อแม่มึงจะด่าไหมถ้าหากว่าอยู่ดีมากินไวน์กับโค้ชป๊อปแบบเดี๋ยวจะหาว่าโค้ชป๊อปพาเด็กกินแอลกอฮอล์อะไรเงี้ยไอเด็กคนนั้นก็เลยกลายเป็นว่าแบบโอเคงั้นผมไม่สั่งไวน์ก็ได้สั่งน้ำเปล่ามากินธรรมดาโค้ชป๊อปก็เลยกูปวดหัวเหลือเกิน มีแต่เด็กอยู่ในทีม จะขอกินแบบดื่มด่ำหน่อยไม่เหมือนยุคก่อนเลยมีแต่คนแก่อยู่ในทีมเออกินด้วยกันได้ชนแก้วเออมาปีนี้เราจะได้แชมป์แต่มาหันมาปีนี้ อีดอกกินน้ำเปล่า